ร่วมสร้างบุญใหญ่มหากุศลมงคลแห่งปีเสริมบุญสร้างบารมี
ฤดูทำบุญหมุนเวียนอีกทีเป็นประเพณีนาดั้งเดิมของไทย
ทอดกฐิน
ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนในการบูรณะวิหารพระเจ้าใหญ่หลักคำทอดณวัดศรีภูมิตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 กำหนดการ วันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 ตรงกับแรม 4 ค่ำเดือน 11 เป็นวันรวมตั้งกองกฐินที่วัดศรีภูมิและแต่ละหมู่บ้านเวลา 15 นาฬิกาตั้งขบวนแห่กฐินรอบหมู่บ้านตั้งต้นขบวนที่ศาลเจ้าพ่อมเหสักไปสิ้นสุดที่วัดศรีภูมิเวลา 18 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ฉลองกองกฐินคณะศิษย์เก่ารับประทานอาหารร่วมกันเวลา 19 นาฬิกามีมหรสพสมโภชชมรำวงย้อนยุคดีกรีมิวสิก
ไอ้หนุ่มกลองเชียร์ลูกเมียเราก็ยังไม่มีจะมีแฟนสักทีชาตินี้แล้วคงมีไม่ได้
พร้อมนางรำสาวสวยเต็มเวทีวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 ตรงกับแรม 5 ค่ำเดือน 11 เป็นวันทอดกฐินเวลา 7:30 น.ทำบุญตักบาตรประกอบพิธีทอดผ้ากฐินพระสงฆ์อุปโลกพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี ประธานอุปถัมภ์ดร.สมเกียรติคำโสมนายกสมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานฝ่ายสงฆ์พระครูสิริพัชรากรเจ้าอาวาสวัดศรีภูมิเจ้าคณะตำบลบ้านติ้วประธานกรรมการดำเนินงานนายธวัฒน์อารีกำนันตำบลบ้านติ้วและผู้นำชุมชน ด้วยทางวัดศรีภูมิกำลังบูรณะวิหารพระเจ้าใหญ่หลักคำต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมากขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญเพื่อบูรณะวิหารโบราณ 1,500 กองบุญร่วมบริจาคกองละ 1,000 บาทหรือบริจาคได้ตามกำลังศรัทธาติดต่อสอบถามและร่วมบริจาคได้ที่วัดศรีภูมิโทร 0801446161 โทร 0801446161 หรือร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบ้านติ้วเลขที่บัญชี 020248253586 ชื่อบัญชีวัดศรีภูมิเพื่อการบูรณะโบราณสถาน ได้บุญใหญ่มากล้น สร้างกุศลใหญ่ในเทศกาลทอดกฐิน1 ปีมีเพียง1 ครั้ง ขอเชิญร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนในการบูรณะวิหารพระเจ้าใหญ่หลักคำทอดณวัดศรีภูมิตำบลบ้านติ้วอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 ร่วมบุญทอดกฐินครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
กฐินทุกวัดพุทธบัญญัติทุกปี เลิกงามยามดีหลังออกพรรษานี้ทั่วกัน กฐินสามัคคีประเพณีไทยดำรง ก่อนลอยกระทงจัดได้ยิ่งใหญ่ไพศาล